I wonder what's inside of their omen. What truth is he keeping from ours?
เล่นเศษวะ ไม่อยากเปลี่ยน skin ก็เอา skin ครูไปดีเนี่ย กิมป๊อป
Reloading.
เอ๊ะ อืม อ๋อ เอเดอร์เฟรมมาเหรอ อ้าว
Where are you? Mark one.
Dizzy's up.
Reloading.
เอาไม่ไม่ถึงเหรอจบละ เออนั่นดิไม่คือไปดู line up มาเขาก็ปาให้สูงๆไว้ไงอาจจะปาถึง แล้วมันตกตรงไหนแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งเข้าได้ไหมเดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวมันตกตรงไหนน่ะไอตัวน้อยของคุณอ่ะโอ้ยบนหลังคาไอตูด ไปเข้าแล้วว่ะเขาเข้าแล้วเหรอ ไปเขาวางเอาว่ะ เฮ้ยโอ้โหขอบคุณนะวางอย่างเงี้ย
Reloading. Enemy mid.
โอ้ สองหัว สวยเลยสวยสวยสวย
Reloading.
Ah.
Last player standing.
Plant the spike, Wings. Spike sticking. Thanks, little man.
เฮ้ยมันแม่นจังวะ เดี๋ยว เออว่ามันเก่งจังวะ ไม่ต้องมาพูดมากมึงตายกันสองคนโดนมันยิงเนี่ย double เลยงงมากอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ
Around the circle, and you're fine.
ไม่มีสิทธิ์พูด save ไปเลยตาเนี่ย ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นแกไม่มีสิทธิ์พูด เพราะฉันอุตส่าห์เอา Wingman ไปวาง spike <laughs> แกแล้ว ริเวอร์เหรอครูมันสวยเหรอมันดีเหรอครูครูวันก่อน ก่อนครูได้วันก่อนครูได้แต่ครูไม่ได้ครูไม่เอา
I'll find you.
อืมมึงวางอย่างงี้ไม่รู้ได้ไงวะ เฮ้ยมีคนถือ
Someone's in defender spawn.
Here.
Last player standing.
เฮ้ย แป๊บนึงนะ มีคนเดินมา แกจะบ้าเหรอ ขนาดนี้
All right, homies, chill.
ถ้าถือ ถ้าเป็น Vandal ไปทำไปได้เอ้ยแต่ดานนี้ถือ
You
Vandal เหรอ
like way too much.
<laughs>
Reloading.
กูว่า A ไม่ใช่ไม่ไอ B ไม่ใช่เรื่องดีในการเดินไปแล้วว่ะพวกเราตายหมดเลยคืออะไรวะ โอ้โซว่าโหดเกินอ่ะทำไงดีอ่ะ ทำแล้วไปทำไมไปแฟงไปแฟงไปแฟง A กันไอแฟง B กันแบบนั้นวะไปแฟงแบบเข้าเข้าแบบไปแฟงมีแต่แล้วตายหมดเลยเมื่อกี้โคตรฮา อื้อหือ
Rash is ready.
กูเมียนติ กูวางติให้ไหมกูวางติให้ไหมเปิดติให้
It's all you, little homie.
โดนด้วยโดนโดนโดน
I'll take it.
แล้วตัวหนึ่งอ่ะ
Spike down A.
เอ้ย
Last player standing.
เค โอมันถือปืน
Sleep.
เค โอมันถือปืน มันถือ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 บักกี้ไล่ยิงเลยอ่ะ เออแม่งจริงว่ะมันหันมาโดนมันหันมายิงได้ไงวะ
Let's reset. Deep breaths and all that.
เฮ้ย โคตรโหดเลยว่ะ เหรอ smoke noob ด้วยอ่ะ smoke ไม่ดีเลยอ่ะ
Trust in my healing. Where are you?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เค โอ มันจะ
Marked one. Enemy spotted mid.
เฮ้ยยิงโดนด้วยเหรอ
Reloading. Take hold. Wall raised.
เข้าไม่ได้มั้ง
Bring them down.
Up and away.
Enemy spotted A.
Somebody's there.
ตรงนู้น ยิงขวา
Reloading.
Wingman's planting.
แข่งก่อนครับ
Blocking sight.
Spike planted. Thanks, Wings.
กูเล่นตรงนี้เอง เฮ้ย เต็มหัวเลย แม่โซวาคุณโดนเคโอ
There.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างในแล้ว
One enemy remaining.
Toxin screen down.
เอ้ยยิงไงไม่โดนวะยิงยังไงไม่โดนวะ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งแต้ม เก็บปืนสักอันลูกเอ้าแล้วเก็บ Spectre ทำไมอ่ะ
We will claw our way back up to the light.
เห็นนะเห็นนะ เฮ้ยอีดอกเอามา อย่าแย่งโคตรเกลียนเลยว่ะ ซื้อ Vandal ทำไมวะ
Ghost.
เล่นก็ เล่นก็ noob
I'll find you.
Marked one.
There.
Bring them down.
Found one.
Weapon here. Bring them down.
เราเข้าเหรอ เฮ้ย เราโดดไปแล้วเหรอ อะไรโค้ชท่านน่ะ
He's up top.
ไม่เจอว่ะเอออยู่ข้างบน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 
One's there.
Reloading. Reloading.
Wingman's gonna plant spike.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววางลงไปแล้ววางลงไปแล้ว
They shot my wingman.
โอ้ shit man
Reloading.
เข้าไม่ได้เลยว่ะ ไม่มีใครเล่น mid เนี่ยโอ้เสียงปืนเล่นยากมาก โอ้โห
Thirty seconds left.
เล่นยากมาก เล่นยากมากอย่าเล่นเลย Elder Flame อ่ะ โอ้
Last player standing.
โอ้โหเก็บหมดเลยว่ะ
Hey, little man, pump us up. Let's hear it.
ลาก่อย save ว่ะ turn นี้ไม่มีปืนเลย save ไป เราเข้าไม่ได้สักที่เลยอะเราเราโดนหมกป่าหมดเลยอะเข้าไปทางไหนก็โดน ต้องมีคนเล่น mid อะต้องมีคนแบบแก้แก้ mid ให้
I'll find you. Bring them down.
ไม่มันเปิด smoke อย่างนั้นน่ะงานเข้าดิ เออ รู้แล้ว เข้าไหม
Somebody's there.
เยี่ยมมาจากข้างใน
Plant the spike, Wings.
Enemy spotted B. Enemy down.
Someone's in defender spawn. You will not kill my allies!
อันหนึ่งอันหนึ่งเฮ้ย กูโดนยิง ไอตัว ไอตัวทัชชี่กูโดนยิง อย่างไวเลย ไม่ไหววะ
Last player standing.
เฮ้ย เขาเก่งกันจังวะ
It's a battle. I'm not tired. Are
ทำไม เข้าที่ไหนไปแล้วที่เลย skill เขาดีมากเลยอะต้องเล่น ต้อง mid อะกูว่าต้องเล่น mid ให้ได้วะต้อง flank อะ
Where are
เพื่อนเราแม่งเดินกันแบบ กูจะอ้วก กูจะบ้า จะบ้าแต่ละคนเล่น ได้ปะเอ้ย สวย
Someone's in defender's blocking sight. Healing you. Fire in the hole!
เอ้ยแลกกันว่ะ
Down A.
เพื่อมนุษยชาติกูฆ่าคนไปแล้วหนึ่ง ไปเก็บทีดิ สไปซ์น่ะ อยู่ข้างบนหัวอยู่ข้างบนหัวเรา มีคนเดินอยู่ข้างหลังยังไง
Uh. Where are you?
ฮาดิสไป
No charges left.
มันเดินเร็วว่ะมันเดินกันมันเดินกันเสียงดังอ่ะ ตาย Spike spike.
Yeah, yeah.
Yeah, okay.
Player standing. thirty seconds left.
Okay. On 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 the head. โอ้ มีสองตัว อยู่บนหัวตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
Time to stock back up.
จริงเหรอ <laughs> ใช่ใช่ใช่คนได้ยิน อย่าจะเล่นเหรอ <laughs> แกเล่นแกก็ไปมิดดิได้อยู่นะไปฆ่ามันนี้ ลองดูดิ อ๋อ ครูว่าครูเล่นมิดดีกว่า นะครู
Anyone feeling generous? Teşekkürler. Thank you. I'll find you.
รู้จังวะโซว่ารู้มาก
There.
เฮ้ย
Nightmare
B B B B.
ไป
Bring them down. Wait. My ult's ready. Wall raised.
Wingman's planted.
Bring them down.
แผ่นละ
Goodbye.
Last player standing.
Nice. Thrash is ready.
One enemy remaining.
ชนะแล้ว โอ้ยกูต้องฆ่าได้เมื่อกี้ เฮ้ยมันโยนเอลเดอร์เฟิร์สทิ้ง
Let's get these idiots.
เฮ้ย เฮ้ยจริงกูใช้ทัชชี่เลยก็ได้นะกูก็ชนะกูคิดว่ากูจะชนะแล้วไงกูเลยแบบยิงสู้กับมัน save กัน <laughs> แล้วมันถือ โอ พี ว่ะรอบเนี้ย ถือ โอ พี ว่ะ
Jet, together.
จบละ เฮ้ยไม่คิดว่ากดไป A โอเคเอาไป B Go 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 spike Can I give me the spike เอ่อ spike spike to me to me spike thanks I go let's go go เลยจ้า
Drop.
ไม่โดนว่ะ ไฟดับ
Last player standing.
Mark three.
เอ้ยมันรู้ได้ไงวะ
Flawless.
Pry open their minds. Find the weakness.
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะโซว่า
As one.
Defenders win.